สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเสนอคำว่า มะม่วงกะสอ อีกมะม่วงอันหนึงเขาเอิ้นเรียกว่ามะม่วงหยังก่อน
มะม่วงป่ามะม่วงน้อย
บ่แม่นมะม่วงป่ามะม่วงน้อยครับ
มะม่วงน้อย
มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการกินที่แซ่บที่สุด แก้เครียดโควิด 2019 ครับผม วิธีการกินเนี่ยกินง่ายๆครับคุณผู้ชมเนี่ย จับหน่วยมันมาครับเนี่ย ทุบเลยครับ มันเป็นแกนแล้ว เอามาเบิ่งนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ทุบครับ หมากม่วงเลยครับผม เสียบๆไปเลยครับเนี่ย บีมันออกครับ ให้มันเป็นถ้วยจังซี่ โอ้ ครับใหญ่ๆ อุ้ย เบิ่งแจ่วครับ เบิ่งแจ่วพุ้นน่ะ แจ่วครับผม มันก็เป็นตาแซ่บอีหลีเด้ เบิ่งคำคุยครับ เบิ่งนี่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับผม
เห็น เห็น
นี่ เอาคำใหญ่ๆเลยครับผม เอาส้มๆ เอาเปรี้ยวปาก เอาละครับ จังๆครับผม
เอา
อืม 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 อืม
มะม่วงหยังเกาะ
มะม่วงกะสอ แล้ว บ้า เอาอีกซะบ่ ให้เบิ่งวิธีการกิน เอาอีกคำหนึ่ง เจ็บท้องซะเนาะ กูมื้อแลงเนาะ อีกคำหนึ่งเนี่ย จังๆ พี่น้อง จังๆ เป็นถ้วยครับ ทุบเครื่อง มันเข้าแกนแล้วครับผม อีกเนาะครับเนาะ นี่เนาะ
โอ้ น้ำลายแตกเลยเว้ย สิได้กินง่ายบ่ผู้ถ่ายกล้อง
เสนอคำว่า บักม่วงกะสอ มีคลิปไปเบิ่งส่ำนี้ครับ เยี่ยม